สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่ช่องทองมีสามดาวค่ะวันนี้ทองมีสามดาวสิพาท่านผู้ชมมาหาคุณพ่อหญิงอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ได้ยินข่าวว่าคุณพ่อหญิงเพิ่นฝันแล้วค่ะท่านผู้ชม งวดก่อนนี่คุณพ่อหญิงเพิ่นให้62 369เนาะค่ะเนาะ ซึ่งหกเลขหกกับเลขเก้าน่ะมันโตเดียวกัน ซื้อ62 92ก็ได้ค่ะท่านผู้ชม ก็มีคนเพิ่นถืออยู่ค่ะท่านผู้ชม เพิ่นซื้อ62แล้วก็กลับนำ92ค่ะ หัวนี้ทองมีสามดาวได้ยินข่าวว่า ผีอ้ายมาบอกกับท่านผู้ชม งวดนี้ผีอ้ายมาบอกท่านผู้ชมเพิ่นมาดึงขาเพิ่นว่าเพิ่นมาดึงขาเพิ่นมาจับขาสั่น เพิ่นมาบอกเลข เพิ่นมาบอกเลข สิเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดก็ถ้าเบิ่งพร้อมๆกันเด้อค่ะท่านผู้ชม สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใด ที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกเนาะค่ะเนาะ ก็อย่าลืมเด้อค่ะอย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิได้บ่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องทองมีสามดาวเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้ก็ช่วงเย็นๆนะคะเนาะคุณพ่อเพิ่นเลิกงานช่วงค่ำทองมีสามดาวก็เลยมาหาคุณพ่อเป็นช่วงเย็นๆถ้าไปเบิ่งคลิปคุณพ่อหยึงประจำงวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 65พร้อมๆกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ คุณพ่อหยึงสวัสดีค่ะ
ก็แปลถือ ไล่ไก่ ไก่กับเก้าเพิ่นว่ากินต้มไก่หาคนเพิ่นก็ซื้อ95มันก็ถือ แต่เลข62เลข62ของคุณพ่อนั่นมันก็ เลข6กับเลขเก้ามันเป็นตัวเดียวกันเพิ่นว่า เพิ่นก็กลับหน้ากลับหลังก็มี FC มาถือกับคุณพ่ออยู่ครับ FC ก็ถือนำหลายอยู่บ่าวแอมก็เลยมาติดตามคุณพ่อหญิงอีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะคุณพ่อ ก็นี่ก็ เพิ่นก็เลิกงานมาครับบ่าวแอมก็มาติดตามเนาะครับเนาะ คุณพ่อหญิงฝันหรือบ่ครับคุณพ่อ
โอ้ก็ ฝันเยอะนั่นแหล้ว <laughs>
ฝันจังไดครับ
ฝันนั่นน่ะ190นี่แหล้วมัน
เอาไหม
<laughs>
ครับคุณพ่อฝันไปจังไดแน่ครับคุณพ่อบอก
โอ้ยฝันว่าแต่นั่นน่ะ
ให้ FC ฟังหน่อย
อ้ายมาดึงขา
อ้ายมาดึงขา
เออผู้มันผูกคอตายน่ะมาดึงขามันขึ้น
โอ้อ้ายมาดึงขา
<laughs> แม่นเนี่ย
ลูกชายบ่ได้มาหาติ
ลูกชายมาแต่อ้าย
โอ้ลูกชายบ่มาเลยครับ
เพราะว่า
เปลี่ยนเป็นอ้ายอ่ะเว้ากันเว้ากัน
<laughs> เปลี่ยนเป็นได้เพิ่นว่ามาดึงขาดึงหยังนี่ล่ะเพิ่นว่า คือบ่ถือเลขถือเบอร์เนี่ยเพิ่นว่า
มันบ่ถูกเนาะคุณพ่อเนาะ
<laughs>
จักสิว่าแนวใดล่ะครับท่านผู้ชม
แล้วก็ว่า96มันก็บ่ออก95ก็ว่ามันก็อยู่นำกันก็ว่า
อืม มันก็อยู่95 แต่คุณพ่อยังอันงวดว่าหันนั่นก็มัก92แฮงบ่แม่นบ่
<laughs> ก็มักแห้งอยู่
มันออกตัวใดก็คือเลขสองตัวฮะ มันออก
92
92เนาะโอ้ยกับผิดพลาดแค่นิดเดียวมันก็กลับกันนะคุณพ่อ
อืม <laughs> กลับกันคือว่า
มันก็กลับกันจักสิว่าแนวใดเนาะครับ
อืม
62ตัวคุณพ่อเพิ่นบอกว่าหาเพิ่นมักแห้ง62
292นี่นะ
แต่ก็ถือว่าใกล้เคียงเนาะคุณพ่อเนาะ
อืม
ถือไว้ใกล้เคียง FC เพิ่นก็ถือนำคุณพ่อหลายคนอยู่ครับ เพิ่นก็โทรมาหาเบาแอมอยู่ แต่ว่าสิส่งเงินให้คุณพ่อใส่อยู่เพิ่นว่า
อืม
เนาะครับเนาะ เบาแอมก็เลยมาติดตามคุณพ่อหยึงอีกครั้งหนึ่งเพิ่นมาดึงขาบอกว่าจังไดครับ
โอ้เขาก็มาบอกเลขนะนะว่า <laughs> เขาก็บอกสามโตนแล้วงวดนี้ก็นี่แต่ว่าสิเข้าเป้าหรือว่าก็บ่
ห่วย มาเฮ็ดจังไดจังอันเป็นสามตัว
<laughs>
เพิ่นมาดึงขาบ่คะ
มาดึงขาดึงขา
ดึงแนวใดคุณพ่อ
ดึงให้ตื่นน่ะบอกเลขแล้ว
เว้าใส่ในหูเลย
<laughs> แม่น
โอ้ยคือสร้างว่าแต่เนาะบาดนี้ท่านผู้ชม
มันบอกคือเก่าน่ะมาดึงมาบอกเลข
แต่
สามโต
หันเปลี่ยนเป็นอ้ายซื่อๆบ่
เปลี่ยนเป็นได้
เลขสองตัวมีบ่
สองตัวผม
มีแต่สามตัวเลย
นี่สามตัวเลย
แข็งๆบอกเร็วเนาะ
แม่น
เว้าให้ FC ฟังเบิ่งเพิ่นเว้าว่าจังไดแหน่บาดนี้
190ได้บัดนี้เพิ่นบอก
190
แม่น
มีหลักศูนย์ก็มาพ่วงนำเนาะคุณพ่อ
<laughs> รักส่วนหรือสิ 091หรือไงมันก็สิวนเวียนอยู่นี่ล่ะวะ
อ๋อ สิวนเวียนอยู่นี่เพิ่นว่าบ่
<laughs> แม่นเพิ่นวางซั่น
อืม
อ้ายมาดึงขาเพิ่นก็บอกจังซั่น
ครับโอ้อ้ายที่ผูกคอตายเนาะ
อืม อืม
ซึ่งแต่เก่าก็มีแต่ลูกชายมาบอก
แม่นบัดนี้เปลี่ยนเป็นอ้ายบัด
เปลี่ยนเป็นอ้ายลองเบิ่งปัญหามันเข้าเนาะคุณพ่อเนาะ
<laughs> บัดนะ
190 190
อ้าย มาบอกบัดนี้บัดหามัน เขา เต็มๆนะก็บ่
ให้สามตัวเลยครับท่านผู้ชม
แม่น
ให้สามตัว เนาะครับเนาะคุณพ่อเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานมาครับ ไปเฮ็ดงานอยู่ไสล่ะคุณพ่อ
โอ้ยพุ่นน่ะอยู่บ้านน้องกิ๊กน้องมอง
อืม
พายุพุ่นละ
โอ้อำเภอพายุเนาะครับเนาะ
<laughs>
ท่านผู้ชมอำเภอพายุบ่าวแอมก็ได้มาติดตามตัวเลข ครับพ่อหยังให้ FC เบิ่งเด้อครับเด้อ190เพิ่นว่าอ้ายมาดึงขาสี่แกแดเลยว่าซั่น บ่ได้โดดคือโดดหยังมาบ่
บ่โดดตัวนี้บ่โดด
ฝันเป็นจังไดฝั
มาดึงแต่ขามาดึงแต่ขาบอกเลขเลย
นมื้อใดนี่
ฝันเมื่อคืนนี่แหละ
เมื่อคืนนี่
ครับ <laughs> ฝันเลยตองหวดเลย
หลังเลขออกแล้วก็ฝันเลย ฝันต่องวดเลย
<laughs>
อาจสิลูกชายเพิ่นก็สิบ่ฮู้ว่าจักคือ เนาะ
แม่น
ก็เลยสิให้
<laughs>
อ้ายที่เสียไปมาบอกพ่อใหญ่หญิงครับท่านผู้ชม เอาถามเพิ่นเบิ่งเบิ่ง สิถามหยังอีก
เพิ่นมาในลักษณะใดคะมันมา ไม่เห็นหน้าหรือว่า
โอ้มันก็มา ดึงขาแล้วก็หูเมื่อขึ้นน่ะเนาะเดือดขึ้น
อืม
มาดึงขาบ่เห็นหน้าเห็นตาดอกมันมาดึงเอาเลย ดึงให้เสด็จขึ้นก็บอกเลขเลยนะ
ครับ
อ๋อ
รับๆตื่นๆบ่
รับๆตื่นๆแล้วก็
ดึงให้เสดิร์ดให้ง่ายเลยบ่คะ
เจ้าว่าแม่นบ่แม่นนะว่าโอ้ยพันตัวนี่ว่าตื่นขึ้นมาพันตัวนี่ว่า
อืมครับครับ
อืม
<laughs> ตื่น
ครับงวดนี้ พ่อมั่นใจอยู่บ่ล่ะงวดนี้
ก็50 50ขึ้นละ
50 50คือเก่า
ของหนึ่งมันก็อันนั้นพลาดแต้มเดียว
ครับ มันพลาดเนาะคุณพ่อเนาะ
<laughs> แต้มเดียวเนาะมันก็คันซื้อขึ้นซื้อลงก็ไปบ่รอดน่ะวะ
ครับครับครับ ครับก็ขอโทษ FC ได้หลายเนาะคุณพ่อเนาะ
<laughs> ครับครับ
ก็ขอโทษ FC ได้หลายมันก็พลาดมีเข้ามีหลุดคือว่าล่ะครับผมท่านผู้ชม
<laughs> ผิดแต้มเดียวนะกันผู้ซื้อเป็นก็ซื้อขึ้นซื้อลงก็ถืออยู่ดอกเขาก็ถือหลายคนอยู่
แต่ฝันว่าได้กิน ต้มไก่แม่ไข่นี่ติ
แม่นเดี๋ยวมันก็เข้าเป้าอยู่ได้กันแม่นผู้แปลดอกวะ
FC ก็ถือหลายอยู่เด้ ครับ
ผู้แปลเป็น
คันถ้าแปลบ่เป็นก็เรียบร้อยอีกแล้วเนาะครับคุณพ่อเนาะ
บ่แม่นก็เด้อ
อืมครับ ฝันว่าได้กินของกินหยังบ่
ก็ มันก็บ่ได้กินแล้วก็พันแต่มาบอกเลขเท่านั้นล่ะ
อืมครับครับครับ
มาดึงขาบอกเลขเท่านั้นหรือว่าขึ้นต่อๆไปเด้อ มันก็ยังอยู่ดนอยู่นะยังหลายขึ้นอยู่
คือ ยังหลายคืนอยู่เนาะ
เพื่อมันสิออกมันก็สิพันตัว
ครับ อืม
<laughs> ก็ต้อง
ซึ่งตัวนี้ก็เป็นเลขสามตัว
แม่น
สิมีการเปลี่ยนแปลงหรือบ่เปลี่ยนก็บ่ฮู้บ่
เพิ่นว่า หมอทันหูแล้วเพิ่นมาบอกแต่เนิ่นๆเลยนะมันบอกต่องวดไว้เลยนะ
โอ้ครับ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 
<laughs> เพิ่นมาซิ่งบอกต่องวดไว้เลย
อืมสิ่งบอกก่อนลูกชายที่เสียไปเลยเนาะครับเนาะ
<laughs>
อืม
ต่องวดนะ
แต่ว่าลูกชายนี่บ่ทันมาแม่นบ่คะ
พอท่านมาวันศีลเพิ่นกันมาก็มาวันศีล
ครับมาวันศีลวันพระเนาะ
แม่น
เมื่อวานนี่ก็เป็นวันพระบ่แม่นบ่
วันพาอยู่แต่ว่าอ้ายมาก่อน
อ้ายมาก่อน
<laughs>
โอ้เพิ่นก็สิอยากได้ส่วนบุญส่วนกุศลว่าจักคือ
เป็นไปช่วงนั้นล่ะ
ซึ่ง ซึ่งอันลูกชายที่เสียไปแล้วนี่ก็ทำบุญทำ ทานไปเพิ่นใส่บาตรหยาดน้ำไปแล้ว
โอ้ เฮ็ดให้เพิ่นไปหลายอย่างแล้วล่ะ
ก็บ่มาเลยเนาะ
แม่น เพิ่นได้บุญได้
อ๋อ
กุศลไปหลายเพิ่นก็บ่ทันมาก็บ่ฮู้นำเพิ่นน่ะแหล้ว
ก็สิบ่มาเลยก็ได้เนาะ
แม่นอยู่
ครับ แต่มีแต่อ้ายเด้อครับมาบอกเพิ่นก็สิอยากได้ส่วนบุญเนาะคุณพ่อเนาะ
แม่น แม่นอยู่
อืมครับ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 190 190ว่าซั่น โอ้เว้าหยังกับ FC นะคุณพ่อ
โอ้ยเฮ็ดจังไดมันผิด พลาดไปงวดบางหนึ่งมันก็คันผู้แปลเป็นก็ได้อยู่ดอกเนาะ
อืมครับครับ
สองตัว92 9หยังนี่นะ
ครับครับอืม
<laughs>
ก็มี FC ใจบุญส่งเงินมาให้คุณพ่ออยู่ได้ครับ
ครับครับบ่เป็นหยังนะ
ครับอัน มี FC ใจบุญอยู่ส่งค่าตู้เย็นมาให้กับบ่าวแอมเราทงอยู่ นะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวแอมก็สิพาคุณพ่อยังนี่ไปซื้อตู้เย็นครับท่านผู้ชม สิพาไปซื้อตู้เย็น เนาะครับเนาะ ไม่เพิ่นก็ได้กับเลขพ่อหญิงนี่ล่ะครับเพิ่นได้92นี่ล่ะ เพิ่นซื้อ62ไปหลายไปหลายครับ แต่เพิ่นก็กลับหน้ากลับหลังหมุนลงว่าซั่นที่พ่อหญิงว่ามักแห้ง62นี่เพิ่นก็กลับเลขเก้าลงมันก็ถือ เพิ่นก็ได้ เนาะครับเนาะ ก็โชคไปดวงมั่นก็บ่ว่ากันดอกเนาะครับคุณพ่อเนาะ
เกิดพ.ศ.ใดคะ
จื่อบ่ได้วะ
จื่อบ่ได้บ่อ๋อ
โอ้
อ๋อจื่อบ่ได้
เพิ่นเสียนานแล้วเนาะค่ะเนาะ
โอ้ยเสียนานแล้ว
ครับครับจื่อบ่ได้
จื่อบ่ได้เลย
จื่อพศเกิดบ่ได้ก็เอ้าก็บ่เป็นหยังครับก็บ่หยังครับคุณพ่อครับ
อืม
ครับก็ขอบบุญขอบคุณคุณพ่อหยึงได้หลายๆเด้อครับเด้อที่ให้แนวทางดีๆ
ค่ะทองมีสามดาวก็สิขอบคุณคุณพ่อหยึงหลายๆนะคะเนาะคุณพ่อหยึงค่ะขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับ
อันเน้นเลขให้ FC ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณพ่อว่าเลขตัวใด
190
190
อ้ายมาบอก
190อันนี้เลขอ้ายมาบอกนะคะท่านผู้ชม ลูกชายเพิ่นบ่มาค่ะ มาแต่อ้ายเพิ่นมาดึงขาว่าซั่นดึงขาสีเกเรเลยบ่คุณพ่อ
ดึงขาสี่บอกเลขเลย
อ๋อดึงค่ะท่านผู้ชม
ดึงขาสี่
เลขของคุณพ่อหยึงเนาะค่ะเนาะ190 190เพิ่นว่าอ้ายเพิ่นมาบอก มาดึงขาว่าซั่นมาดึงขาขาสีเกเรว่าซั่นมาบอกเลข สามโต190 190งวดประจำวันที่1 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565เนาะค่ะเนาะก็แคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะ แคปหน้าจอไว้เบิ่งไว้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเนาะก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เขามาติดตาม รับชมรับฟังช่องทองมีสามดาวเนาะค่ะเนาะและที่ขาดบ่ได้ก็ขอขอบคุณคุณพ่อหยึงที่ให้ข้อมูลดีๆเด็ดๆนะคะเนาะสำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะเฮงๆรวยๆค่ะโชคๆมันๆเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ